อ่าสวัสดีครับ อยู่กับผมจีแล้วนะครับผมวันนี้เราจะเล่น GAME วู ปารูแลนด์นะครับผมหรือที่เต็มชื่ออะไรเนี่ยช่างมันเถอะ เดี๋ยวก็มาต่อ part ที่สองเลยนะครับผม นี่ก็พัฒนาจาก part แรกครับผมผมก็อ่าเดี๋ยว เก็บ นะครับผมก็ ก็ได้ทำการขยายที่ด้วยการเสียตังอะไรก็ ไปก็เคลียร์พวกต้นมงต้นไม้ก้อนองก้อนหินอะไรก็ว่านไปนะครับผม นะ ก็นี้ก่อน โลบะนี่คืออะไร คือขยะครับผม ในผมคิดว่าอะไรมัน ต้องเวลสิบถึงจะโละมันได้แต่ราคาโละหนึ่งร้อยเคคือหนึ่งแสนนั่นเองครับผม ซึ่งผมตอนนี้ผมก็ยังไม่มีตังค์นะครับ มีใครส่งจดหมายมาแล้วเนี่ย อะไรมา ให้ครับก็สวัสดีครับ ก็เราเขาให้เราก็เราก็ให้เขาครับผม อ่าหมดเยี่ยม เขียนแล้วก็ อืม ให้ ให้ นี่ผมก็ให้ไป ให้เฟมากุเตะน่ะไม่ใช่นะครับผม กลับบ้านเราก่อน อืม ก็หลังจากครับเพื่อนเพื่อนก็ เพื่อนผมก็มีแค่นี้ผมมีดังนี้เลย ก็ชวนเพื่อนผมก็ชวนไป จนถึงอ่าหกสิบคนครับก็ได้อีม้านี่มา ซึ่งม้าเนี่ยมันก็อยู่ในกระเป๋าซึ่งผมยังใช้ไม่ได้ผมมันบอกต้องถึงระดับสิบสี่หรือเวลสิบสี่ผมก็เวลสิบแล้ว แล้วส่วน ผมมีตัวใหม่ก็นี่ครับตรงแรก <coughs> โทษครับไอครับผม ก็นี่มันมีฟอตเทนก็มี ไฟคลูนพินอ่านถูกก็ แคนเน่นี่ครับผมตัวเพิ่มมาแล้วก็ มีแคนเน่อีกตัวหนึ่งนะครับผม แคนเน่ที่เวลสี่แล้วครับผมนี่แคนเน่เวลหนึ่ง เอ๊ะอ่านถูกเหรอวะแคนเน่แคนเน่เออช่างมันเถอะ จะมาปลูกกันต่อครับผมภารกิจมีให้ปลูกไหมเออ ภารกิจปลูกมีไหมมีแต่ภารกิจสร้าง แล้วก็ปลูกเหมือนเดิมครับผมนี่ครับ ปลูกฟาร์ม ฟาร์ม ครับผม ผมก็พอเล่นได้อยู่หน่อยผมก็ที่ว่างมากเลย ก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปวางดี ผมเห็นผมหายใจแรงไหนก็ขออภัยครับผม อืม ตอนนี้ทำอะไรกันดีต่อ อืม มาผสมพันธุ์สัตว์ quest เลยผสมพันธุ์กันบ้าง เอ่อตัวนี้ผมอีตัวนี้ตัวนี้คือตัวอะไรนะ เดี๋ยวดูร้านค้าก่อน โอ้ยตัวนี้ใช้ยี่สิบเอ็ดโอ้ไม้ไม้ไม้ ใช้ธาตุใบไม้ธาตุพืชกับธาตุดินเหรอ มี quest มีธาตุอืม ธาตุพืชธาตุดินบ่ อืม ธาตุพืชธาตุดิน คนเนี้ยกับอันเนี้ยครับผมธาตุพืชธาตุดิน ผมไม่เอาดีกว่าลองผมพันกันมั่วๆตัวไหนเท่ก็เอาไปนี่นี่นี่พิน พินพินอะไรก็ว่าไปผมอ่านถูกไม่ถูกก็ขออภัยด้วย ก็แคนเน่ลอง ผมกันดูครับผมเพชรผมก็มีแล้วสิบสี่เพชรนะครับผมตอนนี้ ก็รอมัน สร้างศิลาใหม่ครับมันก็กำลังเบ่งอะไรก็ว่าไป นี่ใช้ห้าเพชรอ่าผมใจร้อนครับผม ได้มันละ ตัวอะไร ได้นี่แน่เลยแพนเน่ โอ้ เพชรไปเพชรผมเยอะเนี่ยครับได้ แคนเน่อีกแล้วนะครับผมขายได้ไหมขายได้สองพันไม่เอาไม่คุ้ม เอาไปก่อน นะครับก็ โอ้ ได้แต่แคนเน่เว้ย ลองเอาตามมันนะครับผมมันให้เอา อ่า เดี๋ยว เอ้ยผิด อ่าตัวนี้ก็ตัวต้องพูดเดียวบลา นะครับผมก็อีตุนกับอีตัวเนี้ย นี่ก็ ก็อีตุนนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตุน นี่ ตุน ไป น่า ซื้อภูเขาขนาดใหญ่ ภูเขาขนาดใหญ่ ภูเขาไฟขนาดใหญ่อ๋อกำลังสร้างครับคือนี่ ครับสิบห้าชิ้นไม่เอาเปลือง คือตอนนี้ ของผมมันโล่งมากเลยครับเคลียร์ที่ต้องเยอะแต่ไม่รู้จะสร้างอะไรดีนะครับผม ลองดูที่ร้านค้าตังก็ตอนนี้เหลือน้อยมากหกหมื่นกว่าจากแสนมีโอ้โหพัดเทียมผลประหยัดแหม หายว่าไปในพริบตา เลยทีเดียวนะครับผม ก็บ้านต้นไม้ อืมสวยดีนะ สวยไหมลอง ผมหายใจแรงไหนก็ขอไปครับผมเนื่องจากพูดมากหรือพูดเยอะนะครับผมสุภาพสักหน่อย ขนาดนี้ครับไม่ต้องน่าสุภาพแล้ว แหมสวยงามสวยงามตรงไหนวะ ช่วยอะไรวันเนี้ย ไม่ช่วยหรอก สร้างเพิ่มก็โอ้ไม่ไม่ไม่ ผมตกดึงอ่ะ อืม อืม ที่อยู่ก็ไม่ มันขยายต้องเวลสิบเอ็ดนะครับผม หาหมื่นเนาะ ซื้อเลยไหมว่าฟาร์ม ชุดเดียวได้สองอันเหรอ ลองซื้อดิสามหมื่น เอาวะสามหมื่นไปสาม หมื่นให้กูจนเลยนะ เอาวะแม่ ลงทุนนะครับผมก็เวลเอ็ดทันทีเลย ตังก็โอ้ไปหมื่นมัน ได้รางวัลจากการอัพเลเวล จะมาปลูกกันดีกว่าโอ้โหโหโหดีดี แปดหมื่นเลยเหรอโอ้โห ข้าวโพดพอ โพดก็หมดไปหมื่นกว่าหมื่นห้า นะครับผมก็ ทีนี้ก็ ทำดีมีความสำเร็จอะไรบ้างครับ ฟาร์มห้าแห่งอ่าจัดไป ครับไป นี่อะไรอะไปผู้ความ เลือกวัวตัวหลักวัวไม่เอาดีกว่า อืม อืม อะไรเลยเนี่ย โอ้ได้สักทีครับอีตัวนี้ แม่ โอ้ ตึนตึ๊ด นี่นะครับผมก็เราพอเราผสมพันธุ์ได้ตัวใหม่แล้วก็ มารับของที่นี่นะครับผม ก็มาอัพตัวนี้ให้มันพอสมพันธุ์เอ้ยไม่สมพันธุ์สร้างเวลาเออหรือสมพันธุ์นั่นแหละครับกับตัวอื่นได้นะครับผม นี่ quest มันสั่งมาให้ไงนะ อีนี่กับอีนี่นะครับผม อ่าลืมละ ไหนว่า อีนี่ นี่นี่ดิ กับนี่ไว้นั่น สร้างไปฮู้ ใช้ได้ไหมหกชิ้นเลยเหรอ อ่ะเอาอ่ะ ผู้ตัวอะไรเนี่ยเรียกผู้หกชิ้นปาไปครับผม ตัวอะไรเนี่ยโอ้ย จิเมโจได ก่อไฟเดี๋ยวต้องรอภูเขาไฟก่อนนะครับ ผมทีนี้ก็เฟสต่อให้ไรสมมันอีก อ๋อ วูปาคอสกับโมโหเด อีตุนกับตัวนี้นะครับผม สร้างไป ก็อีตุน ได้มาฮู้ อืมใจร้อน มันก็ไม่มีที่แทน นะ เสร็จได้ยังสิบห้าชิ้นเอาไปไปไป นี่ใช้แบบ แม่ก็บอกผมประหยัดไง ประหยัดนะ อืม นั่นนั่นนะ นี่คือ ของคนที่บอกว่าประหยัดนะ ตัวเนี่ย <laughs> อีตัวเนื้อ ไม่เอาไม่ใช่จะขายไป ห้าสิบดวงเองไม่ว่า ก็ลอง อีกตัวนี้กับตัวนี้นะครับ อืม ลูกตัวนี้มันจะปล่อยเกิน ปล่อยนั่นเราเนี่ยไหน เก้าชิ้นเลยเหรอโอ้โห ให้ตายเถอะให้ตายเถอะโรบิน โรบินโรบินเกี่ยวอะไรวะ มัมมะนั่นน่ะ นี่โตโคตรเท่ตรงไหนวะ เป็นด้วงคล้ายเต่าผสมเต่าทองนะครับผม อืม นี่นั่นนั่นนั่น น่ารักอะเกมนี้ก็เป็นเกมแนวแบบน่ารักนะครับผมน่ารักน่ารักเลย อืม หายใจแรงแล้วก็ลองตรงนี้ลองเป็นเวลเจ็ดเลยมันเป็นไง โอ้โหไม่ต่างไงกับเดิมเลยแต่ว่าเท่หน่อยนึง นิดนึง อืม เป็นตัวมั่ง เวลเจ็ดไปแล้ว อืม นี่ก็ถึงเวลเจ็ดหมดทุกตัว อืม ทำอะไรดีครับเอ๊ะตอนนี้เอา เวลสิบเวล max โอ้เต็มเวลสิบนะครับผม อืมนี่ก็อย่าน้อยหน้าเขาครับ โอ้โห เสื้อตัวนี้จะเท่เลยเนี่ยโคตรเท่เลย ลองตัวนี้เวลเจ็ดดิ ต่างกับเดิมเนี่ย ก็ไม่ค่อยต่างนะครับผม อืม นี่ก็เหมือนแบ่งขี้เลยนะครับผม มามา อืมฟูริ ลงคนนี้อีกตัวปะ เวลสี่ป่ะโอเค อืมเราเปรียบเทียบแบบเจ็ดกับสี่ที่เคนเน่ อืมก็ถือว่าเปลี่ยนอยู่นี้ยังเดินนี้บินได้ อืม อืมทำอะไรต่อเลยเกมนี้ก็ คือว่ามันจะน้อยครับผมก็ พัด อยู่ดีมันก็หลุดตัดไปตัดตัดแบบตัดไปเฉยเลย ครับผมเนื่องจากผมอัดวิดีโอเนี่ยความจำมันเยอะนั้นประมาณถึงหกนาทีนะคลิปที่แล้ว มันก็เลยหลุดเองเลยเนื่องจาก ไอ้คนนี้เป็นนะครับมันเขียนมันจะเขียนว่า เอ่อพื้นที่ของคุณน้อยอาจไม่ แอปพลิเคชัน บางแอปมันอาจจะไม่สามารถทำงานได้มันก็ส่งผลถึงแอปนี้นะครับผม เหนื่อย พูดเร็ว นี่เนี่ยโอ้ยโคตรเท่เปเป้เออไม่เป้นี่เป้ใครเป้อรักปะ ไม่ใช่นะครับผม อะไรกูเนี่ย หลังได้อะ ไฟกับไฟฟ้า อืม นี่ซื้อสายฟ้าสักตัวไหมห้าหมื่นเลยเหรอซื้อทีกูโคตรจนเลยนะ ไม่เอาครับผม ลองผสมกันไปเรื่อยๆนะ ครับ อืมนี่ก็โซนของตัวเทพๆเวลสิบไปนะ อืมครับเวลสี่นี้ เวลเจ็ด เวลเจ็ดก็เท่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง วงเล็บหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งก็หน่อยจริงๆเลย เออ นี่ ใครนะ ครับก็เหลืออีกหินก้อนที่มันแพงหน่อยครับ เกิด มันแพงอะไรอยู่ข้างในอ๋อเหมือนรู้สึกว่า น่าจะน่าจะนะครับผม ทำลายก็น่าจะได้ ของมาอะไรเนี่ย ไฟเฟซบุ๊ก อืมโปรแกรมอัดเสียง เดี๋ยวก็คุยที่หลังนะครับผมก็ เล่นต่อเลย เล่นต่อเล่นเล่นอะไรอะ ลองดูของเพื่อนๆผมมันดูนะครับผม เนื่องจากเพื่อนที่เออคนนี้ดู นะครับผม อืม ขอ หนังกำลังน่าจะเล่นนะ แล้วผมก็ ไปฟาร์มของอีกคนหนึ่งของเพื่อนผมไป นะคนนี้ที่ทักทายกับผมไปใครก็ไม่รู้ครับผม โอ้โหฟาร์มเขาถือว่าใหญ่ใช่ย่อยนะเราเนี่ย ใหญ่นะเราแหม ฟาร์มมาฟาร์มฟาร์มใหญ่คิดอะไรเนี่ย แหม คนดูคิดเลยกูอะไรคิดเลย เอามาโดยคนครับ <coughs> ก็มา จุดนี้ นี่ อ่า เรามาลองเพื่อนของเพื่อนดูนะครับผมเพื่อนก็อะไร player อะไร โลเจ็ดโอ้โหเหมือนจะเพิ่งเล่นจริงๆ เอ่อหมูเล็กใครไม่รู้ไม่รู้จักผมแอดไปผม มั่วๆเอา มาดูเพื่อนของเพื่อนกันดีกว่า บางคนที่มันเวลสูงที่สุด โอ้โหยี่สิบสามที่มึงเล่น โอ้โหยี่สิบสามคือเกมมาปุ๊บมึงเล่นแน่เลยเนี่ยเล่นโอ้โหอยากหลอกลองครับ ธนูเขานะครับผม ผมว่าน่าจะเยอะแต่เวลละมั้งโห ไม่น่าเยอะแต่เวลแล้ว โอ้โห อัพฟุตแมปเลยนี่หว่า โอ้โห นายเทพมาก อ่าสุดยอดนักเก็บผลึก จริงเปล่า แล้ว นี่ก็ลองโอ้โห แบ่งเป็นโซนเลยนะครับผม โอ้มีลิงคิงของลิง ว่ากันไป โอ้ มา อืม มีคิตตี้ด้วย เออ ก็ตาไข่ลานะครับผมเฮ้อเอาเลยมันมาก ว้าโหลคิตตี้มิกกี้มิลกี้เหรอ อืม ก็มาจบกับ ฟาร์มเพื่อนไปนี้เอ้ยแอดคนน่ะ เพื่อนเพื่อนที่ใจดี คู่ใจดีเรามากเลยนะ เดี๋ยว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  เอ๊ะจะ หลุดนะครับผมที่หกนาทีจามเคย นะมันก็อ่าใคร messenger มาก็แป๊บหนึ่งครับผม จะสร้างแข่งกับพี่ก็คู่นะครับผมก็มันหมดเวลาแล้วเวลาหมดหมดเวลา ไหนก็ ขอจบคลิปเพียงนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นั่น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  นั่นไม่ฟัง ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับชอบกดไลค์ชอบมากกด subscribe หรือไม่ชอบเลยก็กด subscribe นะครับไปละปานแจ้วู้ฮู้